หญิงสาวคนนี้มาชายวัย60 ปีเป็นมะเร็งเป็นคนดูแลที่บ้านมีน้ำใจต่อผู้อื่นเหมือนพ่อของตัวเองอย่างไรก็ตามจุดประสงค์ของเธอไม่ใช่เรื่องง่ายตอนนี้ชายเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเขาไม่เพียงแต่มีทรัพย์สินมากกว่า10 ล้าน เท่านั้นแต่ไม่มีลูกช่างเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจมันได้แต่คนรวยในโลกนี้จิตใจไม่ใช่เรื่องง่ายเขารู้จริงๆว่าเด็กสาวเหล่านี้ต้องการอะไรจุดประสงค์ของการเป็นผู้ดูแลคืออะไรแต่เขาอยากจะดูว่าผู้หญิงคนนั้นจะอดทนได้นานแค่ไหนจริงๆแล้วคิซึมาเริ่มต้นตอนที่เขามาที่บ้านเศรษฐีเธอรู้ว่าเธอจะเผชิญกับความท้าทายแบบไหนเพราะชายชราคนนี้มีชื่อเสียงในเรื่องความใจร้ายเธอเคยได้ยินเรื่องนี้ผู้ดูแลหญิงได้ทำงานในบ้านของครอบครัวที่ร่ำรวยในปีที่ผ่านมาไม่มีใครสามารถอยู่รอดในช่วงทดลองงานได้อันที่จริงมันเป็นเพียงความต้องการขั้นพื้นฐานในชีวิตประจำวันเท่านั้นคนส่วนใหญ่ไม่สามารถยอมรับได้การอาบน้ำ 2x 1 วันถือเป็นสิ่งพื้นฐานที่สุดถ้าเป็นไปได้โปรดช่วยฉันจับปัสสาวะด้วยฉันจะถือว่าเขาเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดของฉันอย่างไรก็ตามคนรวยเคยได้ยินคำพูดแบบนี้บ่อยเกินไปเพียงตอบผู้หญิงคนนั้นอย่างไม่แยแสหากยอมแพ้ครึ่งทางสัญญาถือเป็นโมฆะและคุณไม่สามารถหาเงินได้แต่คิซึมะต้องการเพียงใช้การปฏิบัติจริงเท่านั้นเพื่อพิสูจน์ความมุ่งมั่นวันแรกในการทำงานเธอทำอาหารอร่อยๆให้กับเศรษฐีการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างเนื้อสัตว์และผักปรับสมดุลคาร์โบไฮเดรตและวิตามินฉันคิดว่าฉันจะได้รับการยอมรับจากคนรวยใครจะรู้ว่าเศรษฐีเพิ่งเอาผักเข้าปากหลังจากเคี้ยวปากไปไม่กี่ครั้งคายมันออกมาทันทีแล้วทุบชามและตะเกียบด้วยความโกรธเธอแค่อยากจะอธิบายเหล่านี้เป็นผักสดบริสุทธิ์มันเลยขมนิดหน่อยอย่างไรก็ตามเศรษฐีเพียงแต่เตือนเธอว่าอย่าเถียงกลับแล้วเขาก็ขอให้ผู้หญิงคนนั้นทำความสะอาดอย่างไม่อดทนโดยไม่คาดคิดเมื่อคิซึมะหยิบชิ้นส่วนขึ้นมาบังเอิญชนเข้ากับเศษซากคนรวยอย่ารู้สึกเจ็บปวดเมื่อเห็นสิ่งนี้นวดหลังจากที่เธอทนความเจ็บปวดและล้างจานได้แล้วมานวดเศรษฐีกันชายคนนั้นดูสนใจมากทรงฮัมเพลงอย่างพอพระทัยต่อไปคิซึมะถูกขอให้เพิ่มความพยายามของเขาและนวดไปทุกที่จะเป็นการทำลายเซลล์มะเร็งให้หมดสิ้นและหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันคิซึมะก็หลับไปในที่สุดในเวลานี้เศรษฐีก็ตื่นขึ้นเมื่ออีออนพบหญิงสาวที่กำลังหลับอยู่โดยไม่พูดอะไรสักคำก็เทน้ำเย็นแปะลงบนเธอเมื่อคุณตื่นจากความฝันอันแสนหวานของคุณจะรู้สึกเหงาและว่างเปล่า เศรษฐีเตือนแล้วเธอต้องดูแลเขาตลอด 24 ชั่วโมงเพราะเซลล์มะเร็งในร่างกายเขาจะฆ่าคุณได้ตลอดเวลาเขาพูดถึงความรู้สึกของการถูกปลุกให้ตื่นด้วยน้ำเย็นตื่นดีกว่าไปดูศพเย็นๆดีกว่าไหม อิซึมะไม่กล้าปฏิเสธเมื่อเห็นสิ่งนี้ฉันทำได้เพียงปกป้องผู้ชายคนนั้นอย่างเงียบๆเมื่อเขาหลับพรุ่งนี้เธอได้เรียนรู้บทเรียนของเมื่อวานเมื่อปรุงอาหารให้ต้มผักด้วยไฟแรงก่อนหลังจากเทน้ำชุดแรกแล้วจากนั้นต้มบนไฟอุ่นแม้ว่าผู้เฒ่าจะคิดว่าอาหารอร่อยก็ตามแต่ก็ยังถามเธอว่าเธอมีแผนอะไรใหม่เมื่อไรฉันจะตายเธอแค่บอกว่าไม่มีสิ่งนั้นแต่ดูเหมือนเขาจะชินกับมันแล้วอิซึมะรู้ว่าผู้ชายชอบดื่มชาดังนั้นใบชาหลังจากซื้อจะถูกตากแดดให้แห้งแล้วช่วยผู้ชายทำความสะอาดอย่างระมัดระวังทุกวันผ้าปูที่นอนแช่ปัสสาวะหลังจากนั้นเศรษฐีก็อาบน้ำชำระตัวอย่างระมัดระวังและทัศนคติที่จริงจังและมีความรับผิดชอบของเธอผู้ชายทุกคนเห็นมันฉันจึงตัดสินใจพาเธอไปด้วยไปชุมนุมของชนชั้นสูงในงานปาร์ตี้ระหว่างผู้ชายกับเพื่อนร่วมชั้นเก่าคิซุมุพูดได้ว่าเป็นความกังวลอย่างพิถีพิถันเสิร์ฟชาและรินน้ำทุกด้าน ถึงกับเอายาเข้าปากเป็นการส่วนตัว เพื่อนร่วมชั้นเก่าอิจฉาเมื่อเห็นฉากนี้ กล่าวเมื่อเร็วๆนี้ใบหน้าของเขาสว่างขึ้น และผิวพรรณของเขาดีขึ้นมาก ปรากฏว่ามีหญิงสาวสวยคนหนึ่งคอยรับใช้เขา เป็นเรื่องจริงที่ความงามซ่อนอยู่ในบ้านสีทองทำให้คนอิจฉา คิซึมะชายคนนั้นแซงทำเป็นถ่อมตัวแล้วพูด คิซึมะเป็นเลขาของเขา อย่าคิดมากเธอพร้อมบริการคุณแล้ว ฉันจะตายทันทีโดยไม่เสียใจเลย พูดเรื่องไร้สาระอีกแล้ว ขณะนี้พิธีกรอยู่บนเวที เชิญแขกจากผู้ชมร้องเพลง เพื่อนร่วมชั้นเก่าของเศรษฐีทันที ชวนคิซึมะมาร้องเพลงบนเวที และเธอก็พบผู้คนที่กระตือรือร้นมาก เดินขึ้นเวทีทันทีโดยไม่ลังเล บรรยากาศที่เกิดขึ้นในเวลานี้ด้วย เมื่อคุณคิดถึงฉัน กรุณาปิดตาของคุณ เชิญสนุกได้ ใบหน้าที่สวยงามและเสียงหวานของคิซึมะการเก็บเกี่ยวที่สมบูรณ์แบบของผู้ชายทุกคนในปัจจุบัน แม้กระทั่งระหว่างทางกลับบ้าน เศรษฐียังคงจำประสบการณ์อันแสนวิเศษที่เขาเพิ่งได้รับได้ แล้วเขาก็ถามอายุของคิซึมะ เมื่อรู้ว่าเธออายุเพียง 28 รู้สึกเหมือนเธออายุพอๆกับลูกชายของเธอ น่าเสียดายที่ลูกชายของฉันเสียชีวิตเร็วเกินไป จากนั้นเขาก็ถามคิซึมะว่าเธอเรียนร้องเพลงที่ไหน เธอแค่บอกว่าแฟนของเธอสอนเธอ แต่แล้วแฟนของเธอก็วิ่งหนีไปจากเธอ เศรษฐีเพียงหลับตาหลังจากได้ยินสิ่งนี้ ภาพลักษณ์ของผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏขึ้นในใจของฉัน และเพลงที่ผู้หญิงร้อง มันเหมือนกับเพลงที่คิซึมะร้องเมื่อกี้เลย เศรษฐีบอกว่าเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสอนตัวเองให้ร้องเพลงแล้วจากไป และเรื่องราวระหว่างคนสองคนเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ทัศนคติที่ทุ่มเทของพยาบาลหญิงคนนี้ นั่นคือเพดานของอุตสาหกรรมจริงๆ ไม่เพียงแต่ให้ยาแก่เศรษฐีที่เป็นมะเร็งเป็นการส่วนตัวเท่านั้น เธอยังทำความสะอาดร่างกายของเขาอย่างระมัดระวังทุกวัน ซักผ้าและทำอาหาร การไปเข้าห้องน้ำและปัสสาวะเป็นงานประจำวัน วันนี้เธอเตรียมต้อนรับเศรษฐีอย่างระมัดระวัง ค่อยๆ ตัดเล็บเท้าที่แก่ก่อนวัย และพฤติกรรมที่ระมัดระวังและมีความรับผิดชอบของเธอ มันทำให้คนรวยเป็นคนประหลาดด้วย ฉันรู้สึกถึงผู้หญิงคนนี้เป็นครั้งแรก ดูเหมือนแตกต่างออกไป เมื่อเทียบกับผู้ดูแลคนก่อน ดูแผ่นหลังของผู้หญิงสิ หลังจากผมร่วงแล้ว ค่อยๆ ดึงมันออกมาให้เธอ เมื่อคิซึมะรู้สึกประหลาดใจกับพฤติกรรมของเขา คนรวยก็แค่ถอนหายใจ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเซลล์มะเร็งสามารถทำสิ่งเดียวกันได้ ถอดมันออกอย่างง่ายดายตั้งแต่คิซึมะมาถึง ดูเหมือนเขาจะมีความคาดหวังใหม่ในชีวิต อย่างไรก็ตามความเจ็บปวดไม่ยอมให้เขาจากไป ยิ่งรวยก็ยิ่งอยากตายน้อยลง มะเร็ง ดูเหมือนจะทรมานเขามากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกนี้ทำให้เขาเลวร้ายยิ่งกว่าความตาย นี่เป็นครั้งแรกที่เขาไม่ได้ทำให้เรื่องยากสำหรับคิซึมะ เขาเพิ่งคลานไปที่โต๊ะถัดไปด้วยความยากลำบาก แล้วเริ่มกินยาอย่างเดียว แล้วเขาก็หยิบถ้วยขึ้นมาอย่างยากลำบาก วางแผนที่จะกลืนยาด้วยน้ำ แต่มือของเขาสั่นและถ้วยก็ล้มลงกับพื้น เกิดเหตุรถชนกันคิซึมะได้ยินเสียงข้างนอกประตู เธอรีบเคาะประตูแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น และเตือนเขาว่าถึงเวลาออกกำลังกายแล้ว แต่เขาปิดปากอย่างรวดเร็ว ฉันเกรงว่าคิซึมะที่อยู่นอกประตูจะพบว่าฉันสับสน แล้วเขาก็ทนความเจ็บปวด บอกให้คิซึมะรีดเสื้อผ้าของเธอก่อน รอจนกว่าผู้หญิงคนนั้นจะจากไป ชายคนนั้นเดินออกไปด้วยสีหน้าเหนื่อยล้า เขาถือเสื้อผ้าขนาดชวนเธอไปที่สตูดิโอถ่ายภาพ ช่วยลงรูปหน่อยค่ะ เธอยังต้องการชักชวนให้เขาออกกำลังกายก่อน แต่ได้รับคำสั่งจากคนเข้มแข็งให้ออกไปตอนนี้ คิซึมะเห็นมันในสตูดิโอถ่ายภาพ ด้านหลังรูปถ่ายที่แขวนอยู่บนผนัง จู่ๆก็นึกอะไรบางอย่างได้ เธอกำลังถือรูปถ่ายของเขา อย่างดีที่สุดที่จะกลับบ้าน เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ คราวนี้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว ทันทีที่เห็นภาพของเขาและภรรยา เขาบอกว่าจะไปหาภรรยาทันที และคิซึมะที่กำลังรีบกลับบ้าน ทันใดนั้นเธอก็ล้มลง กระจกกรอบรูปก็แตกเช่นกัน อย่างไรก็ตามเธอก็ลุกขึ้นยืนและวิ่งกลับบ้านทันที ในเวลานี้เศรษฐีก็ลุกจากเก้าอี้ แล้วเตรียมใช้สลิงเพื่อจบชีวิต ในเวลานี้คิซึมะมาถึงประตูบ้านแล้ว เธอป้อนรหัสผ่านอย่างสิ้นหวัง อย่างไรก็ตามเนื่องจากฉันกลัวเกินไปฉัน จึงทำผิดพลาดอยู่เสมอ ในขณะนั้นเศรษฐีก็จ้องมองที่เท้าของเขา เขาถูกลอยขึ้นไปในอากาศทันที ความรู้สึกหายใจไม่ออก ความหวาดกลัวก็มาสู่เขาทันที โชคดีที่คิซุมมาถึงทันเวลา และเธอก็กอดเขาไว้แน่น เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ โชคดี ในที่สุดเศรษฐีก็ได้รับการช่วยเหลือ ดูเขาหายใจแรง คิซึมะรู้ว่าตอนนี้เขาจำเป็นต้องดื่มน้ำแล้ว แต่ดื่มไม่ได้ ในสถานการณ์นี้ คิซึมะทำอะไรไม่ถูกและต้องอมน้ำไว้ในปาก แล้วค่อยตักเข้าปาก เมื่อได้รับแหล่งกำเนิดแห่งชีวิตแล้ว ในที่สุดเศรษฐีก็ตื่นขึ้นมามีชีวิต ต้องอยู่ด้วยกัน โอเคใช้ชีวิตต่อไปถ้าคนนั้นคือคุณ ฉันแค่อยากจะมีชีวิตอยู่ คุณสองคนเป็นเหมือนคู่รักเดินไปตามทางเดินโรงพยาบาลอย่างมีความสุข หลังจากนั้นเขาก็ติดตามคิซึมะมาด้วยเสมอ คิซึมะเดินไปรอบๆด้วยกันและอยากจะเลือกหอยนางรมให้กับผู้ชาย พอรู้แล้วก็ยกมันขึ้นมาให้เจ้านายนำแบบใหม่ กลับมาพรุ่งนี้ไม่เป็นไรที่จะบอกว่ามันแพงกว่านิดหน่อย เธอต้องการซื้อมันมาปรุงให้ชายชรากิน ตอนนี้เจ้านายคุยโม้เกี่ยวกับชายคนนั้น ลูกสาวของเขากตัญญูมาก สถานการณ์จะฟื้นตัวเร็วๆนี้อย่างแน่นอน คิซึมะเห็นดังนั้นก็รีบคว้ามือเขาไว้ ออกจากที่นี่อย่างรวดเร็ว แล้วภรรยาของชายคนนั้นก็มาถึง บอกว่าชายผู้นั้นเมื่อครู่นี้เป็นอาจารย์ใหญ่โนตามิมะ เขามีลูกชายเพียงคนเดียว น่าเสียดายที่เขาถูกรถชนเสียชีวิต และผู้หญิงคนนั้นอาจเป็นภรรยาใหม่ของเขา น้ำเสียงของชายคนนั้นเปลี่ยนไป หลังจากได้ยินสิ่งนี้ ไอ้สารเลวร้ายยังอาย ในเวลากลางคืนด้วย เมื่อเศรษฐีเตรียมเข้านอน แต่ได้ยินเสียงน้ำไหลจากห้องข้างๆ ปรากฏว่าคิซึมะกำลังอาบน้ำอยู่ แต่บัดนี้คนรวยก็นอนไม่หลับอีกต่อไป เป็นอย่างนั้นจริงๆหรือ คนขายอาหารทะเลกล่าวถึงคนแบบไหน วันรุ่งขึ้นคิซึมะช่วยเศรษฐีคนหนึ่งทำความสะอาดรูปถ่าย เห็นภรรยาและลูกชายเสียชีวิต เธอจึงถามถึงลูกชายของเขา เศรษฐีเพียงแต่กล่าวว่าเมื่อลูกชายของฉันยังเด็กเขาฟังเขามาก แต่เขาหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ควรจะมีความรัก ในที่สุดเขาก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ทันใดนั้นเขาก็ถามคิซึมะอีกครั้ง สักวันหนึ่งเธอจะทิ้งเขาไปหรือคิซึมะ ลังเลเล็กน้อยและไม่ตอบ เศรษฐีกล่าวอย่างไม่เต็มใจ เมื่ออาการของเธอดีขึ้นเธอก็จะจากไป อิซึมะบอกว่าเธอไม่มีที่ไป ชายคนนั้นได้ยินคำพูดนั้น รู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันที เธอพาเขาไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพ คุณหมอบอก2 คนเซลล์มะเร็งของคนรวย ควบคุม ระหว่างทางกลับบ้าน คนรวยบ่นว่าชีวิตสวยงาม ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ จับมือคิซึมะเบาๆแล้วบอกให้ไปกินซาชิมิ อย่างไรก็ตาม ในเวลานี้คิซึมะยังคงกังวลเกี่ยวกับร่างกายของเขา บอกว่าอยากกินอาหารดิบ อยากกินก็ปรุงเอง เจอผู้หญิงที่ใส่ใจตัวเองมาก เศรษฐีมีความคิดแปลกๆอยู่ในใจ เธอกำลังทำอาหารหลังจากกลับถึงบ้าน เขาถือกระป๋องชานมอย่างเงียบ ฮ่าฮ่ากลัวว่าคิซึมะจะรู้ว่าเขาอยู่ข้างหลัง จากนั้นเขาก็วางถ้วยชานมลงบนโต๊ะอย่างเขินอาย แล้วก็จากไปด้วยความลำบากใจ ดูถ้วยชานมบนโต๊ะสิ คิซึมะก็มีความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้เช่นกัน ชายวัย 60 ปีเป็นมะเร็ง ตกหลุมรักสาวใช้ แต่การไม่รู้จุดประสงค์ของผู้หญิงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พยาบาลก็ดูแลเอาใจใส่ดีมาก มันให้ชีวิตแก่คนรวยที่อยากตาย เขาต้องการอวดเรือนร่างที่ยังเยาว์วัยของเขา เลยแนะนำให้กินซาซิมิ ในเวลานี้เขาดูเหมือนจะมีความอยากอาหารที่ดี แม้กระทั่งดื่มไม่กี่แก้ว ผู้ดูแลมีความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของเขา ด้านหนึ่งเขายังคงอธิบายต่อไป อย่างไรก็ตาม ชายคนนั้นรู้สึกเหมือนกำลังถือไฟ รินใส่แก้วทีละแก้วก็พอภายใต้การดูแลอย่างพิถีพิถันของเธอ ช่วงเวลานี้ทำให้หัวใจเหงาของชายชรา อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกระวนกระวายใจ แต่เมื่อต้องเผชิญกับพฤติกรรม ความตะกละของมนุษย์ คิซึมะดึงมือออกอย่างเขินอาย เตือนเขาว่าถึงเวลากลับบ้านแล้ว ในขณะนี้มันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะซ่อนความผิดหวังบนใบหน้าของเขา แต่หลังจากกลับถึงบ้านแล้ว เขาท้องเสีย คิซึมะเอาแต่บ่นอยู่นอกประตู บอกว่าอยากกินซาซิมิแต่ไม่ยอมฟัง แต่หลังจากที่เขาเดินออกไปแล้ว ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ สู่ความสนใจของผู้หญิง เขาสะบัดมือของอีกฝ่ายออกด้วยความโกรธ คิซึมะยังคงดูกังวลอยู่ด้านหลัง ทันใดนั้นชายคนนั้นก็หันกลับมา ดูเหมือนเขาจะไม่อยากจะอดกลั้นอีกต่อไป ความคิดที่ฝังอยู่ในใจฉันมายาวนาน เผชิญกับความฟุ่มเฟือยของผู้ชาย คิซึมะทำได้แค่ดิ้นรนต่อไป แต่แล้วเธอก็ถูกโยนลงพื้น ผู้ชายไม่ต้องการที่จะยอมแพ้ในเวลานี้ ดูเหมือนอยากจะปลุกเร้าความรักที่ซ่อนเร้นมานานของเขา ไหลออกมาจนหมดณจุดนี้ การคิดผิดนำไปสู่ความผิดพลาด ข้อผิดพลาดในการรับประทานอาหาร เขาค่อยๆเงียบขรึมหลังจากได้ยินสิ่งนี้ เข้าใจว่าฉันเห็นแก่ตัวจริงๆ คิซึมะค่อยๆลุกขึ้นแล้วพูด หลังจากความโลภมากเกินไป มักจะตามมาด้วยความเสียใจเสมอ และเมื่อมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น ไม่มีพื้นที่สำหรับพักฟื้นนี่สำหรับสอง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่โหดร้ายอย่างยิ่ง แล้วนางก็ให้ชายคนนั้นก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง การดูแลตัวเองไม่เพียงพอ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงดื่มแอลกอฮอล์มาก ฉันจะทุ่มเทมากขึ้นในอนาคต แต่ผู้เสียหายที่เขาบอกตัวเองก็อยู่ในที่เดียวกัน ฉันไม่เมาเลย ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แน่นอนเขารู้ เขาค่อยๆตกหลุมรักพยาบาลสาวคนนี้ ความรักแบบนี้ไม่มีรสชาติ มันทำให้คนรู้สึกมีไฟอยู่ในใจ อย่างไรก็ตามคิซึมะปฏิบัติต่อเขา ยังคงได้รับการดูแลอย่างดี ขิงหั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้สำหรับเขาอย่างระมัดระวัง แต่คนรวยกินแค่คำเดียวเท่านั้น เขาทุบตีแปดด้วยความโกรธ บอกว่าเขาทนขิงชิ้นไม่ไหว แต่คิซึมะยังคงอธิบายอยู่ ขิงฝานมีส่วนผสมต้านมะเร็ง เศรษฐีก็ยืนกรานอย่างดื้อรั้นว่า ฉันยังสามารถย่อยซาซิมิได้ด้วยตัวเอง ทำไมต้องกังวลกับร่างกายนี้ คิซึมะพบว่าเขาดื้อรั้น ไม่มีทางอื่นนอกจากถอดเสื้อผ้าของฉันออก เตรียมทำความสะอาดกระจกที่แตกร้าวบนพื้น แต่ ดูเหมือนว่าเธอกำลังใช้วิธีเงียบๆคัดค้านความเย่อหยิ่งของชายคนนั้น ฉันรู้ว่ามีเลข8แตกอยู่บนพื้น แต่ค่อยๆถอดถุงเท้าออก อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวของคิซึมะ แต่ส่วนใหญ่เป็นความโกรธของเศรษฐี หายไปทันที แล้วเธอก็ก้มลง หยิบที่ดินอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าแล้วเดินเข้าไปในห้องคนเดียว ตอนนี้เธอคงเจ็บปวดมากแน่ๆ แล้วนั่งบนเตียง ดูแก้วชานมที่ผู้ชายซื้อให้ฉันสิ จริง ๆ แล้วเธอไม่เคยดื่มเลย แค่วางไว้ตรงมุม แล้วเธอก็เริ่มคุยกับตัวเอง ทำแบบนี้ไม่ได้หรือ แต่แล้วฉันล่ะ คิซึมะร้องไห้อยู่หน้ากระจก ดูเหมือนจะมีความไม่พอใจที่ไม่สามารถอธิบายได้ในใจของฉัน
도와드린다고 했잖아요. 도와드릴게요.